ก็
อันนี้ใช่แฟนๆของอิงฟ้าป่ะครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆ นะคะ ทุกคนเลยที่แบบมาให้กำลังใจไม่ว่าเราจะแบบไปที่ไหนหรือว่า มีพรีเซนเตอร์ตัวไหนคือพร้อมที่จะรักแล้วก็ support เราไม่ใช่แค่ตัวพวกเราสองคนแต่ว่ารวมถึงแบบแบรนด์ด้วยนะคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ก็เพิ่งเข้าใจค่ะว่าแบบการเป็นแฟนคลับใครสักคนหนึ่งเนาะเราเข้าใจดีเลย ก็อยากจะให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ แล้วก็ดีใจที่เห็นครอบครัวเราใหญ่มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณจริงๆค่ะ
อ่ะน้องชาล็อตครับ วันนี้แฟนคลับเยอะเหมือนกัน
อยากจะขอบคุณนะคะ อยากจะขอบคุณมากๆที่เป็นแรงเชียร์แรง support
แม่เร็วเดี๋ยวลง TikTok ไม่ได้นะแม่ต้องหยุดกรี๊ดก่อนนะ ดี โอเค โอเค
ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอย support พวกเราสองคนรวมถึงไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนสินค้าไหนก็ยังช่วย support ไปถึงตัวแบรนด์ด้วยนะคะ อยากให้เราอยู่อย่างนี้ไปนานๆรักกันไปนานๆ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ
ฟังสาวๆแล้ว ชายหนุ่มบ้างดีกว่า คุณพ่อทั้งสองพ่อมีอะไรอยากบอกแฟนคลับหน่อยพ่อ
อยากบอกมานานแล้วครับผม
เอ้ยอยากบอกมานานอยากบอกมานานแล้วบอกว่า
ก็ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ทั้งของพี่ยุ่นของต้นแล้วก็ของพี่ๆอิงฟ้าชาล็อตแล้วก็พี่แอนนาด้วยนะครับว่าขอบคุณที่มาร่วมงานในครั้งนี้กันนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนมาแล้วก็มา support กัน แล้วก็ มาให้กำลังใจกันครับ แล้วเราก็จะส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนด้วยครับผม
รักมากเนาะ รักเออดีดี <laughs> ดีอ่ะพี่ยุ่นนะครับมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆมั้งครับ
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มายืนท่ามกลางแฟนคลับที่เยอะขนาดนี้มาก่อน <laughs> รู้สึกดีใจมากครับที่มีคนรักพวกเราเยอะขนาดนี้ครับ ก็ฝาก ยูเทราด้วยนะครับ ไว้ให้แฟนคลับทุกคนนะครับฝากเราสองคนด้วยครับผม
ซื้อเปล่าซื้อเปล่า
ซื้อเปล่า
อุดหนุนเปล่า
เออดี
ฝั่งนี้อุดหนุนเปล่า โอ้โห
ฉันไม่โกรธแต่ฉันจำหน้าได้ทุกคนนะเพราะฉันสิงได้ทุกคนนะ อ่ะสุดท้ายให้พี่นาบอกหน่อยค่ะว่า
ครับ
ความพิเศษของเราแล้วก็ขอบคุณกับแฟนๆหน่อยค่ะ
สุดท้ายนี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมงาน แล้วก็อยากจะบอกว่ายูเทราโปรตีเนี่ยนะฮะใครก็ตามที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยไม่ต้องลงทุนสักบาทเลย